สวัสดีครับ ผมนายพิปานมุทวันเลขที่
เอามาเอาสมุดคืน
27 อยู่ชั้นปวช 22 ช่างยนต์ครับ
เฮ้ย
วันนี้จะมาต่อวงจรไฟหรี่ครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่
สมุดคืน เริ่มใหม่
เข้าที่ฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรไฟหรี่ ไปที่ขั้ว 4
มึงรู้อยู่กับใจมาใส่บอกไม่รู้
ปลั๊ก 4M
รู้อยู่กับใจทำอะไร
ไปผ่านสายไฟเส้นสีขาวไปที่ขั้ว
ดูอะไร
5 ไปที่ขั้ว B1 ของ Light Control Switch
อ๋อ
เปิดสวิตช์
ตอบผิดก็ต้องมาแจ้งเลยว่าไม่ผ่าน
จะทำให้ไฟไปที่ขั้ว T1 ของ Light Control Switch ไปที่ขั้ว 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4E ไปที่ขั้ว 33 ปลั๊ก 4B ไปที่ฟิวส์ขนาด 7.5 แอมป์ตัวที่ 2 ไปที่ฟิวส์ขนาด 7.5 แอมป์ตัวที่ 1 ไปที่ขั้วที่ 7 ปลั๊ก 4P ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ขั้ว 16 ปลั๊ก B ผ่านแผงวงจรไฟหน้าปัด ไปที่ขั้ว 24A ผ่านสายไฟ เส้นสีน้ำตาลไปที่ขั้ว D3 จะทำให้แผงไฟหน้าปัดติด ไฟหรี่หน้าด้านขวา ไฟจากขั้ว T1 ไปที่ขั้ว 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4E ไปที่ขั้ว 33 ปลั๊ก 4B ผ่านสายไฟเส้น สีชมพูไปที่ขั้ว 12 ปลั๊ก A ผ่านจุดเชื่อมต่อไปที่ขั้ว 8 ขั้ว 7 ปลั๊ก B ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ขั้ว 6 ขั้ว 4 ผ่านหลอดไฟหรี่หน้าขวาไปที่ขั้ว 6 ไปที่ขั้ว 6 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ ไปที่ข้อต่อรวมไปที่ขั้ว B1 จะทำให้ไฟหรี่หน้าด้านขวาติด ไฟหรี่หน้าด้านซ้าย ไฟจะขั้ว T1 ไปที่ขั้ว 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4E ไปที่ขั้ว 33 ปลั๊ก 4B ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปที่ขั้ว 12 ปลั๊ก A ขั้ว 12 ปลั๊ก A ไปที่ขั้ว 8 ปลั๊ก B ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ขั้ว 4 ผ่านหลอดไฟ หรี่หน้าด้านซ้ายไปที่ขั้ว 6 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ข้อต่อรวมไปที่ขั้ว B1 ทำให้ไฟหรี่ ด้านหน้าซ้ายติด ไฟหรี่ด้านหลังขวา ไฟจากขั้ว P1 ไปที่ขั้ว 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4E ไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4A ผ่านสายไฟเส้นสีเทา ไปที่ขั้ว 1 ไฟผ่านหลอดไฟหรี่หลังด้านขวาไปที่ขั้ว 5 ที่ไหนต่อวะ ไปที่ขั้ว 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ขั้ว J1 ทำให้ไฟหรี่หลังติด ไฟหรี่หลังด้านซ้าย ไฟจากขั้ว T1 ไปที่ขั้ว 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4E ไปที่ขั้ว 29 ปลั๊ก 4A ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ข้อต่อรวม ไปที่ขั้ว 4 ขั้ว 1 ไปขั้ว 1 ผ่าน หลอดไฟหรี่หลังด้านซ้าย ไปที่ขั้ว 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ข้อต่อรวมไปที่ขั้ว J2 ลงกาว ทำให้ไฟหรี่หลังด้านซ้ายติด ไฟส่องป้ายทะเบียนด้านหลัง ไฟจากขั้ว T1 ไปที่ขั้ว 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4E ไปที่ขั้ว 29 ปลั๊ก 4A ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ข้อต่อรวม ไปที่ขั้ว 2
มืดจังวะ
ผ่านหลอดไฟ ส่องป้ายทะเบียนหลังขวาไปที่ขั้ว 1ขั้ว 1 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำไปที่ข้อต่อรวมไปที่ขั้ว J2 ลงกาว ทำให้ไฟส่องป้ายทะเบียนหลังติด ไฟส่องป้ายทะเบียนหลังซ้ายไปที่ขั้ว T1 ไปที่ขั้ว 8 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ขั้ว 10 ปลั๊ก 4E ไปที่ขั้ว 29 ปลั๊ก 4A ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปที่ข้อต่อรวม ไปที่ขั้ว 1 ขั้ว 2 ผ่านหลอดไฟ ส่องป้ายทะเบียนหลังซ้าย
โทรศัพท์มึงซูมเองด้วยอะ
ไปที่ขั้ว1ผ่านสายไฟเส้นสีขาวแถบดำ ไปที่ข้อต่อรวมไปที่ขั้ว 2J2 ท้ายไฟติด ขอบคุณครับ